อ้าวสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ map Roblox นะครับผมมันเป็น map แบบปีนเขาเนาะผมเห็นแบบน่าเล่นดีทุกคนเลยเอามาเล่นนะใครในครั้งนี้ ไปไหนกัน รอบนี้ก็มากับเพื่อนๆนะครับผม <laughs> ทำไมรู้สึกว่าด่านแรกกูจะตกแล้ว <laughs> ไม่หรอกไม่หรอกเรามีฝีมือ เรามีฝีมืออยู่ <laughs> ตื่นเต้น เฮ้ย เข้าไปกันไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล่วงจะล่วงเมื่อกี้เอียงซ้ายเอียงขวาจะล่วงจะล่วง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมี เฮ้ยมันมีปลาด้วยอะ ใช่ไม่ใช่ปลาข้างหลังปะ อุ้ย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  เย้ยไป อันนี้คือจุด checkpoint ใช่ไหมแต่เมื่อกี้คือจุด checkpoint ใช่ไหม <laughs> หรือยังไง โอ้โห เราให้เกียรติผู้หญิงไปก่อนเลยดิเฟิร์ส เฮ้ยมีมันรอดมีมันรอด แล้วกูแล้วก็ เฮ้ยรอดกูรอดกูรอด โคตรเสียวเลย เฮ้ย เฮ้ยเขาผ่านกันหมดเลย เฮ้ยเอ้ยมันแกแล้วก็มีฝีมืออยู่ เฮียเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอบิวตกน้ำไอบิวตกน้ำ ไอบิวตกน้ำไอบิวตกน้ำ โอเค เออเลือดเรายังไม่ลดว่ะเอาวะในจุด checkpoint มันต้องทำอะไรปะ คนต้องดึงขาออกใช่ไหม โอเคเราเริ่มคล่องแล้วเราเริ่มคล่องแล้วโอ้โหไอ้ข้างหน้าคือเฮียเลยเนี่ย ใช่ไหม ตบปลามันจะแดกก็เปล่า มีปลาโลมาด้วยเราตบปลาจะแดกเราไหม ฮึบเอ้ย กูรอดกูรอด บีม บีม โอเค โอเคโอเค โอ้ ได้ได้ได้ โอ้โหเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ เดี๋ยวนะกูเห็นลูกเห็บเมื่อกี้มันตกลงมาเอ้ยมันมีลูกเห็บด้วยมันมีลูกเห็บด้วย ก้อนเบ้อเร่อเลย บีมเอาไงบีมบีมบนหัวด้วยบีมดูบนหัวด้วย โอเค อืบ กูอยู่ไหนวะ กูอยู่ไหนวะ ได้ไป อืบเอ้ยกูเกือบไปหวัดแล้วเมื่อกี้เอ้ยกูผ่านแล้ว <laughs> ฮะ อยู่รอดแล้วเหรอกู เหลือกูอีกแล้ว อืมเอ้ย เลยนี่คือ โอ้มันเป็นหลุมมันเป็นหลุมตกไปก็ตาย ให้ไกด์นำให้ไกด์นำ เรามีไกด์เรามีไกด์ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดดโดดรัวๆไม่รู้ทำอะไรกูโดดรัวๆไว้ก่อน เราไม่มีไกด์เราตายครบแก๊งแล้วตอนนี้ แม่ ไอ้ทำไมชื่อเพื่อนกูมาเขียนว่าแม่วะ พาพี่ฟังไหนอะ โห โห กูรอด กูรอด กูรอดแล้ว บีมเฮ้ยบีมก็มาเลยบีมไม่ต้องกลัว มาง่ายมาง่ายมาง่าย เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยใครบินผ่านหน้ากูไปวะ ไอ้เหี้ยบินได้ด้วย เฮ้ย โอ้ lady first เอาเลย บีมไปเลยบีม เหลือกู เหลือกูอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยกูวิ่งไปเลยกูไม่หยุดกูวิ่งกูวิ่งไปเลยกูวิ่งไปเลยเอ้ยกูผ่านกูผ่านเอ้ยเอาวะ ฮะนั่นในพิมพ์อะไรอะเราอ่านไม่ออก เฮ้ยมันบินได้ อะไรอ่ะ คนสร้างแมปเหรอ เอ้ยเราตามไกด์ดีกว่า เช้าแล้วปิดไฟฉายแป๊บไม่รู้มันช่วยแล้วเปล่าแต่ปิดไฟฉายไว้ก่อน ใส่หน้ากากด้วยอ่ะ คนสร้างแมปโอ้โหทำไมสะพานมันน่ากลัวจังเลย เฮ้ย ขนลุกเลย เฮ้ย บีม ถ้าเกิดเราตกตรงนี้แล้วบีมเราไปเริ่มเต้นแรกกันนะบีม เฮ้ยไม่มีคน มีคนล่วงคนล่วง ไอ้ที่คนเมื่อกี้มันล่วงไปปุ๊บมันตายนะ เออมันหายไปเลย ขอรวมความกล้าก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยผ่านผ่าน อะไรวะโหบีมเป็นหลุมนะอย่าเดินนะอย่าเดินนะกระโดดนะเออนั่นแหละนั่นแหละ อืบโอเคโอเค ลองคิดสภาพลองคิดสภาพนั้นในชีวิตจริงอะกูหนาวตายตั้งแต่ออกเต็นท์มา ฮะ <laughs> เออไอตรงนี้ก็โดดครับเลยใช่ไหม อุ้ย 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 อึ๊บเอ้ยกูแปลได้ไงไม่รู้ อันนี้คือไปไงวะอันนี้ไปไง อ๋อโอเค เออเออโอเคเอาว่ะ วิชากูกล้าแก่งตอนนี้ บีมบอกอย่าหามาเที่ยวนี่คือเรามาเที่ยวใช่ไหม <laughs> มาเที่ยวไม่เอาก็ตาย เมื่อไหรจะถึง เมื่อไหรจะถึงเต็นท์ เรียกว่าแผ่น อยากได้จุด save อะไรข้างบนอ่ะภูเขาเหรอข้างบนเป็นภูเขาภูเขา โอ้โหเรามาแค่ครึ่งทางป่ะเนี่ย ภูเขาโอเค อ๋อนี่ไงเนี่ยชื่อเพื่อนเดียวภูเขาเลยเนี่ยไม่มึงมาครึ่งทางเนี่ย เนี่ยข้างบนน่ะหันกลับหลังหันไปดูอ่ะ ไม่ชื่อเดียวภูเขาเลยใช่ไหม นะ บีมเริ่มใหม่บีมเราตกก็คือเราเริ่มใหม่ เอ้ยเอาอะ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 บีม เอ้ย ก็ถึงจุด save จริง อะไรวะนายพิมพ์อะไรอ่ะ ครับว่า ยังเลยกูบอกแล้วกูบอกแล้ว เพิ่งครึ่งทางอ่ะ เนี่ยภูเขาลูกเล็กกับบีมดำๆอ่ะ เพื่อนเราจะตายเลย เพื่อนเราทุกคนโอ้โห กำลัง ใช่ใช่กระดกน้ำไปละอ่ะอีกอึกหนึ่ง เราพิมพ์แค่คำสั้นๆว่า XD ใกล้เหรอวะ มันใกล้เหรอวะ เราต้องเจอน้ำอีกอะ อีก2 จุดอะถ้าเกิดจะใกล้ถึงเต็นท์อะ กูไม่เชื่อ ถ้าเกิดกูดูไม่ผิดนะอุ๊ยหน้าใครวะเนี่ย เราเดินไปเราจะเจอทางน้ำอีก2 จุดนะอุ๊ย น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ข้างหลังเป็นภูเขาอะภูเขาลูกน้ำตาลเล็กๆอะมันชื่อเดียวกันเลย โอเค ผ่าน จุด save จุด save อยู่ไหนจุด save บีมแล้วถ้าเกิดเราตกเรื่องใบบีม <laughs> อุ้ยไม่มีคนวิ่งมาแล้วอะโอ้คนนี้เขาวิชาเก่งกล้ามาก เฮ้ยเขารอดว่ะ ก็ต้องรอด อึ๊บเออไอ้เหี้ยใครบินผ่านหัวไป มันจะตาย มันจะตายเพราะอะไรนะ จะขาดใจตาย ต้องการจุด save ตอนเนี้ยอยากได้จุด save มาก ไหน10%มันเนี่ยแล้วกูวิ่งเกิน10%ของมันทำไม ฮะ มีพายุด้วยเหรอ จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันทำไมนี่มันค่อยๆร่อนลงวะ อะไรอ่ะไม่เห็นชื่อไม่เห็นชื่อใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยเป็นกวินกินเนื้อที่บีมบอกนะ โอ้ยน้องน่ารักเห็นไหมน้องไม่ทำร้ายเรา อ๋อเป็นที่เป็นมีมันนะเป็นกวินตาแดงๆนั่นนะ ใช่ใช่พิงพิง ไป ลุยยาวๆ ใส่เราใส่แว่นเราใส่ ภาพหน้ากากแต่เราเหมือนไม่ได้ใส่หน้ากาก นี่ไงเชื่อกูยังไม่ถึง 10% เนี่ยมันจะมีแอ่งน้ำ2 จุดอะเชื่อยังนี่กูบอกแล้วของจริง ว่ายว่ายดิ ไปมาว่ายมาว่ายมา รีบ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  รีบเลยว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำรอกูด้วย ทำไมเขาอ้อมมา ใช่ เฮ้ยฉลามเปล่าไม่ใช่โอเคไม่ใช่ฉลาม ทำไมแมวน้ำมันกินเนื้อเหรอ โอเค นิดเดียวฟองน้ำจะหมดแล้ว โอเค อ้ายโอเคไหนดูแผนที่หน่อยสิ โอเคถึงแล้วถึงเต็นท์แล้ว กูจะแผนที่นะถึงเต็นท์ละ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่ไง เออถึงแล้วโอ้โห เห็นเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วว่าเราดูแผนที่เป็น <laughs> จะกลับบ้านนะหาฮอ โอ้ย โอเคโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุด save เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากดูคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อนะครับผม สำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย EP หน้าเราจะเจออะไรอย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะครับ
It's 12 o'clock, 3 miles now.